เผยโรดแมป Realme อัปเดต UI 2.0 บน Android 11 มี Smartphone 7 รุ่นได้อัพก่อนสิ้นปี เผยโรดแมป Realme อัปเดต UI 2.0 บน Android 11 มี Smartphone 7 รุ่นได้อัพก่อนสิ้นปี ล่าสุดครับทาง Realme ได้ประกาศโรดแมปสำหรับการอัปเดต Realme UI 2.0 บน Android 11 ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยมี Smartphone 7 รุ่นที่จะได้รับอัปเดตก่อนสิ้นปี 2020 นี้ครับ โดยการอัปเดตนี้จะเริ่มจากรุ่น Realme x50 Pro ในเดือนกันยายน ตามมาด้วยรุ่น Realme 7 pro และ Realme Narzo 20 ในเดือนพฤศจิกายน ส่วนในเดือนธันวาคมจะเป็นรุ่น Realme 6 Pro Realme 7 Realme Narzo 20 Pro และ Realme X2 Pro ครับ และในปีหน้าครับจะมี Smartphone 5 รุ่น เริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมคือ Smartphone รุ่น Realme X3 Realme X3 Super Zoom Realme X2 Realme 6 Realme C12 และ Realme C15 ครับ ส่วนในเดือนกุมภาพันธ์ก็จะมีรุ่น Realme 6i และ Realme Narzo 10 และต่อด้วยเดือนมีนาคมจะมีรุ่น Realme C3 กับ Realme Narzo 10A ครับ ส่วนในรุ่น Realme X และ Realme xt Realme 3 Pro Realme 5 Pro และ Realme Narzo 20A จะได้รับอัปเดตช่วงไตรมาสที่ 2 ของปี 2021 ครับ เอาละครับ ใครที่ใช้ Realme รุ่นไหนกันอยู่ครับ ลองเช็คดูนะครับว่าจะได้รับอัปเดต UI 2.0 บน Android 11 เดือนไหนกันบ้างนะครับ